นิทานเรื่องปลาจอมปรารถนาที่ตาบอด ณ ท่าเรือแห่งหนึ่ง ได้มีชายสองคนเดินขึ้นไปบนเรือ คนหนึ่งนั้นท่าทางภูมิฐาน ดูเป็นคุณชายผู้มีความรู้ที่สูงส่ง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นดูเป็นชาวบ้านธรรมดาที่มีสีหน้าดูเศร้าหมอง คนแจวเรือกล่าวกับชายทั้งสองคนว่า เรือของเราจะพาทั้งสองไปส่งถึงที่หมู่เกาะชิงเฉิง แต่เส้นทางของเรือลำนี้จะต้องพายผ่านเกาะเกาะหนึ่ง ที่ว่ากันว่าได้มีโจรสลัดยึดไว้ แน่นอนว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ปลอดภัย แต่หากพวกท่านทั้งสองยังยืนยันที่จะไป ข้าก็จะพาไป แต่จะไม่รับประกันความปลอดภัยใดๆทั้งสิ้น เมื่อคนแจวเรือแจกแจงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจนจบ ทั้งสองก็ยังยืนยันที่จะไป ขณะนั่งเรือไปนั้น ชายหนุ่มชาวบ้านก็เกิดหิวขึ้นมา จึงได้พยายามมองหาของกิน คนแจวเรือก็กล่าวว่า หากท่านอยากกินแล้วก็ ข้ามีแหเก่าๆ เอาไว้จับปลาในแม่น้ำ ท่านสามารถใช้มันตามสะดวกได้เลย คุณชายได้ยินเข้าจึงได้ควักเงินหนึ่งตำลึงเงินขึ้นมา และกล่าวว่า หากท่านหาปลาเผื่อส่วนของข้า ข้าจะมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่เจ้า ชายหนุ่มชาวบ้านได้ฟังจึงรีบคว้าแหมาและมองหาปลาในทันที ระหว่างหาปลาอยู่นั้นก็ได้เล่าเรื่องราวของตนเอง ให้กับคุณชายได้ฟัง อันตัวเขานั้นเคยเป็นทหารในกองทัพหลวง ครั้นเมื่อปลดประจำการแล้วก็ได้กลับไปยังบ้านเกิด แล้วก็ได้พบรักกับหญิงสาวผู้หนึ่ง แต่หลังจากชอบพอกันได้ไม่นาน เธอก็ถูกคลุมถุงชนให้มั่นหมายกับคนที่รวยกว่า ชีวิตของข้านั้นช่างแสนรันทด เมื่อเล่าจบเขาก็เอ่ยถามกับคุณชายบ้าง คุณชายก็โบกสะบัดพัดไปมา แล้วก็ตอบว่า ข้าคือที่ปรึกษาของท่านอ๋องพระองค์หนึ่ง เนื่องด้วยมีความสามารถพิเศษจึงได้เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ ในช่วงที่บ้านเมืองสงบสุขเช่นนี้ นานๆทีข้าก็เลยได้ขอลาหยุด เพื่อเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด ชายหนุ่มชาวบ้านและคนแจวเรือได้ฟังก็ต่างตกใจ แต่ก็อดที่จะเอ่ยถามด้วยความอยากรู้ไม่ได้ ว่าความสามารถพิเศษที่ทำให้เป็นคนโปรดของท่านอ๋อง คืออะไร คุณชายก็ไม่คิดปิดบัง บอกออกไปตรงๆเลยว่า ตัวเขานั้นสามารถสื่อสารกับสัตว์ต่างๆได้ ทันใดนั้นปลาตัวหนึ่งก็ติดแหพอดี ชายหนุ่มชาวบ้านจึงได้ลองเอ่ยถาม ถ้าเช่นนั้นแล้วท่านคุยกับเจ้าปลาตัวนี้หน่อยสิ ว่าเหตุไฉนถึงได้ว่ายมาติดแหเก่าๆ ขาดขาดได้ ง่ายๆเช่นนี้ คุณชายก็ก้มลงและทำท่าทีเหมือนกำลังฟัง หากเป็นคนอื่นแล้ว ชายหนุ่มชาวบ้านและคนแจวเรือก็คงตัดสินไปแล้วว่าเขาเป็นคนบ้า แต่เพราะว่าคุณชายท่านนี้ช่างดูดีมีสง่า จึงมิอาจมองเขาเช่นนั้นได้ ไม่นานคุณชายก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็กล่าวว่า ปลาตัวนี้เป็นปลาที่ตามืดบอด มันเอาแต่พูดว่า ข้าต้องการนาง ข้าอยากอยู่กับนาง ข้ารักนางอยู่ตลอดเวลา ตัวข้านั้นจึงคิดว่า เจ้าปลาตัวนี้ มันก็คงจะรักปลาสาวตัวหนึ่งอย่างมาก จิตใจก็คิดถึงแต่เจ้าปลาสาวตัวนั้น คิดแต่จะว่ายเข้าไปหา เมื่อมีแหโยนมา ปลาสาวเห็นไม่เข้าท่า จึงรีบว่ายหนีอันตรายไป แต่เจ้าปลาตัวนี้สนใจแต่ปลาสาวเท่านั้น จนไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย รวมถึงชีวิตของตัวเองด้วย มันจึงต้องมาทุกข์ทนอยู่บนเรือเช่นนี้ ชายหนุ่มชาวบ้านได้ฟังก็อึ้งไปพักใหญ่ แล้วก็เริ่มลังเลว่าจะปล่อยเจ้าปลาน่าสงสารตัวนี้ไปดีหรือไม่ ทันใดนั้นคุณชายก็วางเงินลง แล้วก็หยิบมีดสั้น มาสับคอปลาจนขาดในทันที เอาล่ะ ข้าไม่รู้วิธีแล่ปลา ดังนั้นพวกท่านช่วยทำอาหารให้ข้าด้วยเถิด ชายหนุ่มชาวบ้านก็ตกใจ ท่านทำเช่นนี้ทำไมกัน โธ่ เจ้าปลาผู้น่าสงสาร คุณชายโบกสะบัดพัดไปมา พลางหัวเราะแล้วก็พูดว่า ก็เจ้าปลาโง่ที่ไม่รู้จักรักชีวิต เข้ามาในอาณาเขตของข้าแล้ว เหตุผลอะไรที่ข้าจะต้องไว้ชีวิตมันด้วยเล่า หลังจบประโยคนั้น ทั้งสามก็ต่างเงียบงัน และได้แบ่งปลาตัวนั้นกันกิน โดยไม่พูดอะไร และเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งชั่วยาม เรือก็ได้ลอยมาถึงเกาะร้าง ที่ว่ากันว่าโดนโจรสลัดยึดไว้ ชายหนุ่มชาวบ้านก็จ้องมองอย่างตั้งใจ เตรียมตัวที่จะกระโดดลงไปยังเกาะแห่งนั้น แต่แล้วขณะกำลังตัดสินใจ อยู่ๆคุณชายก็ได้เอ่ยชวนให้ชายหนุ่มชาวบ้านมาพักที่บ้านของเขา ด้วยคำชวนนั้น ทำให้การตัดสินใจของชายหนุ่มเป็นไปอย่างล่าช้า เขาลังเลนานจนพลาดโอกาสกระโดดขึ้นเกาะไป จึงจำใจต้องตอบรับคำของคุณชายแทน เมื่อไปถึงเกาะแล้วคุณชายก็ได้พาชายหนุ่มชาวบ้านไปที่บ้านของเขา พบปะกับญาติพี่น้อง ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็เข้านอน ตื่นเช้ามาก็ได้มอบเงินทองมากมายให้แก่คนในหมู่บ้าน ก่อนที่จะเตรียมตัวออกเดินทางกลับ ชายหนุ่มชาวบ้านก็เดินตามกลับไปด้วย ขณะกำลังนั่งบนเรืออยู่นั้น เขาก็ได้สารภาพว่า แท้จริงแล้วตัวเขานั้น ที่มาที่นี่ ก็เพื่อที่จะขึ้นเกาะ ไปขโมยทองคำของพวกโจรสลัด คุณชายก็เอ่ยถาม เจ้าจะเสี่ยงชีวิตเพื่ออะไร อย่าบอกนะว่าทำเพื่อหญิงที่เจ้ารักที่ถูกคลุมถุงชนไป ชายหนุ่มชาวบ้านก็เงียบไม่ตอบ คุณชายจึงโบกสะบัดพัดไปมาแล้วก็กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็คือปลาตาบอดนั่นเอง และแล้วเมื่อเรือพายเข้ามาใกล้กับเกาะของโจรสลัด ชายหนุ่มชาวบ้านก็ได้นั่งลงและปล่อยให้เรือลอยผ่านไป เมื่อถึงฝั่งแล้วคุณชายก็โยนถุงเงินให้กับชายหนุ่มชาวบ้าน ท่านให้เงินข้าทำไมขอรับ ชายหนุ่มชาวบ้านเอ่ยถามด้วยความตกใจ คุณชายก็โบกสะบัดพัดไปมาแล้วก็กล่าวว่า ก็เมื่อวานนี้ข้าก็บอกแล้วไง หากเจ้าหาปลาให้ข้าได้ ข้าจะมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่เจ้า จำนวนหนึ่งที่ว่านั้นก็คือเงินทั้งถุงนั้นยังไงล่ะ ชายหนุ่มชาวบ้านก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออก แล้วถ้าเช่นนั้นทำไมท่านไม่ให้ข้าเร็วกว่านี้ ถ้าข้าตัดสินใจ ขึ้นเกาะโจรสลัดไปจะทำเช่นไร คุณชายได้ฟังก็ขำ ก่อนที่จะพูดว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็คือปลาตาบอดที่ติดแห มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่ติดอยู่กับความปรารถนาของตนเอง ลองคิดถึงสิ่งที่เจ้าไล่ตามทำไมเจ้าถึงไล่ตาม อย่าปล่อยให้ความปรารถนาหลอกล่อจนทำให้เสียชีวิต ปลาตาบอดที่ถูกความปรารถนาชักจูง ให้เงินไป ก็ไม่มีประโยชน์อันใดอยู่ดี เพราะยังไงเสีย ไม่นานมันก็จะถูกจับกิน คนโง่ที่ไม่รู้จักรักชีวิตไม่มองดูตนเอง วิ่งไล่ตามแต่สิ่งที่ต้องการ ช่วยไปก็ป่วยการไม่เกิดประโยชน์อันใด หลังจากนั้นสามเดือนผ่านไป จากการบอกเล่าของคุณชาย ทหารของทางการก็ได้ปราบปรามเกาะโจรสลัดลงจนได้ และที่เกาะแห่งนั้นแทบไม่มีสิ่งใดเป็นของล้ำค่าเลย มีเพียงโครงกระดูกของนักล่าสมบัติ ที่เสี่ยงชีวิตขึ้นเกาะมา เพื่อหวังสมบัติและถูกปล้นฆ่าเสียเองทั้งนั้น ส่วนทางด้านของชายหนุ่มชาวบ้านนั้น เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ หันมาดูแลและพัฒนาตนเองมากขึ้น และมีชีวิตที่มีความสุข ถึงแม้ในใจลึกๆ เขาจะยังสงสัยว่า คุณชายฟังปลาพูดรู้เรื่องได้อย่างไรก็ตามที